เอาละครับ ตอนนี้ Melon Sandbox ก็ได้อัปเดตแล้วนะครับ เย้ จริงๆมันอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ผมไม่ได้เล่น อัปเดตนี้มีชื่อว่าอัปเดต 28.5.1 นะครับ เราไปเล่นกันที่แมปปกติดีกว่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ แต่รอให้นี้หายก่อนนะ รู้สึกว่าปืนน่าจะมีอะไรเพิ่มมา แต่ผมน่าจะ โอเค ตูรู้ละ เอาละ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับไอ้ปืน ไอ้เจ้าปืน ทุกคนรู้ไหมใช่ไหมว่านี่คือมินิกัน ปกติแล้วเนี่ยมันก็ยิงปกติเอ้ย ทุกคน เอฟเฟกต์ปืนยิงแบบใหม่เนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ย เดี๋ยวผมยิงให้ดู ปูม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  อัปเดต อ่ะ ใส่เข้าไป อันนี้ ทดสอบกับตัวละครหน่อย แต่ต้องมีเข็มฉีดยาด้วยนะ ดูซิมันจะแรงแค่ไหนแล้วมันจะเป็นไง โอ้ <laughs> อ้าว ไอ้บ้าเอ้ย อ้าวโห สีดแบบอะไรวะ สีเหลืองมันจะเป็นแบบ เนี่ย อันเนี้ย ใส่เข้าไป พร้อมกับปุ้มปุ้มปุ้ม เฮ้ย มันคือปืนระเบิดนี่หว่า ใช่ไหมทุกคน มันคือปืนระเบิด มันคือปืนระเบิด อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับ ใช่ มันคือเนื้อเรื่องหลัก ต่อไปสีส้ม ดูดิ โอเค ดูดิ มันจะเป็นไง ลองยิงตรงหน้าอกนะครับ เฮ้ย มันคือปืนแรงดันนี่หว่า หรือปืนอันเนี้ยนะวะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะ อันนี้ผสม อันเนี้ย ผสมกับเนี้ย อันเนี้ย ชัดเจนเลย โอเคไหม อี มีผู้พัฒนามารีวิวกับฉันด้วยเนี่ย กับนายพิเศษอ่ะ อ้าว ต่อไปสีแดงนะครับ จิ๊บ เรามาเริ่มยิงกันเลยดีกว่า ปุ้ม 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 รู้สึกเหมือน มันคือปืนอะไรอะ ปืนอะไรวะ เออ ช่างมันเถอะทุกคน เดี๋ยวต่อไปสีม่วงนะครับ สีโปรดผม อันนี้สีม่วงนะ ดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนนั้น เฮ้ย ปืนอะไรนะ มองไม่ชัดอะ เหมือนจะเป็น อ๋อ ปืนแยกชิ้นส่วนแน่เลยอะทุกคน แล้วใครโทรมาวะนี่ ใครแม่งโทรมาวะ ไม่เขาวางสายไปแล้ว ต่อไปสีเขียวนะครับ ดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้น ปุ๊บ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 เฮ้ย มันคือเข็มฉีดยาอันนี้ใช่ไหม เนี่ย มันคืออันเนี้ย ไม่ ตูอัดคลิปอยู่ เนี่ยมันคืออันนี้เลย อันเดียวกันอะแล้วทำไมทำสีไม่เข้ากันวะเนี่ย ต่อไปสีชมพูหวานแหวว ใส่เข้าไปเลย ปุ้ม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 อย่าให้เข็มฉีดยาเมียนนั่นนะเก็บปุ้ม คือปืนอะไรอ่ะ มันคืออะไร โอ้โห รู้สึกแรงกว่าเดิมไหมทุกคน ผมว่ามันแรงกว่าเดิมนะ ต่อไปสีฟ้ากับสีน้ำเงิน ดูดิ จิ๊บปุ๊บปุ้ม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 ดูสิมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ ต่อไปสีฟ้า สีฟ้าอ่อน น่าจะใช่ ปุ้ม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 ดูดิเกิดอะไร เกิดอะไรอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกคนหรือผมเอาไปเองหรือเปล่า ช่างมันเถอะ ต่อไปทุกคนคิดว่าถ้าผสมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะลองผสมทุกอันเลยไหมโอเคไหมนี้ นี้ นี้ โฆษณาไหมโอเค ทุกคนคิดว่ามันจะคืออะไร เดี๋ยวเปิดใช้งาน เออ นี่ไง เฮ้ย ทุกคนดูสีมันดิ สีมันแบบ ลองใช้กับปืนปกติกลายเป็นสีชมพูออกแดงๆม่วงๆเอามาลองยิงกันดีกว่า โอ้เฮ้ย มันมีปืนไฟนี่เนี่ยว่ะแรงชิบกายเลยว่ะ ทุกคนฟังเสียงมันนะเฮ้ย ต่อไป อันเครื่องอันนี้มีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่าเอ๊ะคืออะไรอ่ะเนี่ย คืออะไร ที่วัดน้ำหนักเปล่าเอาคนมาดิมาดิ ใช่ปะคืออะไร อย่าบอกนะ อย่าบอกนะเฮ้ยตุเจ็บเลยอ่ะอันนี้มีเพิ่มด้วยนะครับ ทุกคนรู้ไหมอันนี้คืออะไร ทุกคนอาจจะรู้นะ เฮ้ย มันเบาไป เออ มันต้องเอาแบบนี้ความแรงแบบ1 ล้านเลย เออล้าน น่าจะเกินล้าน โอ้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  my god โอ้โอ้ว้าเหือ ตุยเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ คล้ายๆกับอันเนี้ย ที่ผมเอามาใช้บ่อยๆอะน่าจะใช่ ส่วนนี้ เฮ้ย อะไรอะ เอาตัวละครนี้มันจะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไร หึ เสียงแล้ววะ อันนี้มีศูนย์อยู่ แต่ถ้าเป็น1 ล้านละ1 ล้าน มันได้สูงสุดหนึ่ง มันคืออะไรอ่ะ คืออะไรอะตัวสงสัยมากเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ ต่อไปอันนี้ ผมคิดว่าน่าจะรู้มั้ง ผมน่าจะรู้มั้ง เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงไหม แล้วอันนี้น่าจะมีเพิ่มไหม น่าจะมีเพิ่ม ใครบอกมีเพิ่ม มันไม่มีเว้ย มันคืออะไร ต่อไปอันนี้ โอ้โห ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้มีเครื่องช่วยเหลืออย่างนี้มานานมากมากมากที่สุดในโลกเลย ซึ่งผมรู้นะมันคืออะไร มันคือเครื่องปั๊มหัวใจนะครับ ถ้าตัวละครเราตายก็สามารถปั๊มได้ใช่ไหม แต่อย่าปั๊มไกลเกิน น่าจะใช่นะ โอ้ย แล้วมันยืดโคตรไกลเลย อยู่ตรงนี้ โอ้โห <laughs> ท่าโคตรเซ็กซี่เลยอ่ะ เอาละ เปิดใช้งานเครื่องได้ โอเค ตุกกลับมามีชีวิตแล้ว แล้วทำไมมันติดเนี่ย เลยลองดูดิ ถ้ามัน 1,000 เป็นไงอ่ะ เอ้ย มันได้สุดๆ 1,000 เหรอ โอเค โอเค ติดไว้ ติดไว้ เปิดใช้งาน อ้า เหือ แรงชิบหายเลยโว้ย ต่อไปเวิร์กช็อปมีอะไรเปลี่ยนไปไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทาราเล่ละทาราโล เอาล่ะ คลิปมันยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาอันนั้นต่อนะครับ มาอันนั้นต่อ เอาล่ะ ผมไม่คิดว่าผมจะมีตัวนี้ ผมโหลดมาตั้งแต่ตอนไหนวะ น่าจะหลายปีได้แล้ว เอาล่ะ ชาว Stick War Legacy เราต้องปกป้องบ้านเมืองของพวกเราได้ เราต้องปกป้องฟิกเกอร์ได้ ดีครับ เอาล่ะ ฉันไม่รู้ว่าพวกนี้คืออะไร แต่ก็คือมันจะฆ่าเรา จะฆ่าแก เอ้ย หอกงั้นเหรอ วิธีการลังเล่ไปดิ โอ้ย เฮ้ย แทงไม่เข้าหรอกหัวฉันอ่ะ เฮ้ย อย่าไปแทงไม่เข้าวะ อีแก เอ้ย เอ้ย แทงก็ไม่เข้า เอ้ย บ้าเอ้ย เอ้ย ทำไมหอกฉันไร้ประโยชน์เลยวะ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย มันสวนหอกมาแล้ว โอ้ไม่ เหือ ทาราเลละทาราล่า เหือ ทาราเลละเหือ ฉันจะทิ้งดาบของฉันก่อน เพราะฉันมียาไอ้เจ้า ฉันมียาไอ้เจ้าอันเน่ ฉันจะฉีดมันนะ ถือดีๆ ฉีด เฮ้ย เซลล์ร่างกายของฉันมันบอกว่าฉันมีพลังเพิ่มแล้ว เอามานี่ ไม่ใช่หอกเว้ย ฉันไม่ถนัดหอก ฉันถนัดดาบ มานี่ ไก่ย่างวะ ยัดใส่มือแม่งเลย แล้วก็โฆษณามาใช่ไหม นั่นไง โฆษณา โอเค เราจะทิ้งหอกของหัวหน้าไว้ตรงนี้ก่อน ปักไว้ตรงนี้แหละ จิบ วาจา ปักวิว ปูม เป็นสัญลักษณ์ให้หัวหน้า ไปแล้ว ฉันไปสู้แล้วนะ แกทำอะไรพวกฉันไม่ได้หรอก แล้วไงอ่ะ ได้ไงแล้วไง โอ้ย กระเด็นเลย น้อย อย่าปะหา ว้า เฮือ เฮือ ตุย เอ้ย ไม่ได้เพื่อน แกเป็นละเป้า ไม่เป็นไรก็บ้าแล้ว เฮือ เอ้ย ฉันต้องเป็นห่วงฟิกเกอร์ยักษ์ด้วยเนี่ย เดี๋ยวมันมาแล้วชิบหายกันหมด เอ้ย จะมาทีเผลอเหรอ เอ้ย ผมไม่ได้คิดว่า เอ้ย ไม่ได้กระโดดต่อหัด นี่เนี่ย เว้ย กระเด็นมานี่เลยเหรอ เหือ ใครเพื่อนนี่เนี่ย เอ้ย เอ้ย ใครวะน่ะ เอ้ย หวัดดี ฉันคือผู้หญิงเอง ผู้หญิงก็ซ่าได้แล้วเลย เฮือ ลูกธนูหายไปไหนอะ อ้าว ลูกธนูหาย มาจูนี่ จวง ชวง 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 ทำไมลูกน้องตัวมันกระจอกจังวะ เฮ้ย ดาบหนักไปหน่อย เก็บ โอเค ดาบไม่หนัก ไอ้แก ตุย นี่มันลูกธนูภาษาอะไรโคตรแรงเลย เฮือ เอาละ ฉันจะฉีดไอ้เจ้านี่ให้ลูกน้องของฉัน เอามานี่ ไปถือดีๆ ดิ ฉีดแล้ว ฉีดดิ โอเค ทิ้งไป โอเค ไปสู้เลย วอชิงแสง เอ้ย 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 ดีเด้ ดีเด้ เดี๋ยวปิ้ง เอ้ย ปิ้ง วะชอ เอ้ย กระเด็นเลย เฮือ เอ้ย เอ้ย ดีเด้ เอ้ย อย่าสวดชิง เออ เคเจ อาสุลิโอ นี่แน่ อู้ ตองต่างเงี้ยงอะ เอาละ มาสู้แล้ว เอาละ ฉันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย นี่แน่ เอาแทงไม่เข้า นี่แน่ เอ้ย ท่าไม้ตายสุดท้าย ทำไมฉันกระเด็นมาอยู่นี่ เอาแล้วเพื่อน เพื่อน ไม่นะเพื่อน แกคือคนทรยศไอ้บ้าเหือ ไม่นะ เขาเป็นผู้หญิง เอาฟิกเกอร์หายไปแล้ว โอ้ ไม่นะ กฎหมายนี้ถ้าใครทำร้ายผู้หญิงจะช่วยพูดอะไรวะเนี่ย โอเค เพื่อนไปสบายสบายนะ ไปสบายสบาย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าฉันเอา อย่าหยุดความคิดบ้าๆ กันนะ ไอ้เหี้ย โอ้ ไม่นะ อะไรวะ ทำไมได้ชิเมนะ ว่าท่าไม้ตายสุดท้ายก็คือนายเดินมานี่ เออ อะไรเหรอ เอ้ย มันก็ไม่มีอะไรนะ อ้า กับดักระเบิดไงล่ะ ถ้าไม่ตายเดี๋ยวแพ้ แกมาโคตรชั่ว นี่เนี่ย อ้า อะไรของมันวะ อะไรอีกอย่าง นี่นาย หันไปดูทางนั้นดิ เออ อะไรเหรอ ฮะ ไหน โอ้ ไม่นะ ทาลาเล่ละทาลาล่า อ้า ทาลาเล่ละทาลาล่า อ้า โคตรเก่งเลย ทาลาเล่ละทาลาล่า ทาลาเล่ละทาลาล่า เฮ้ย อะไร เออ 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 โอ้ย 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 อ้า โอ้ย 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 ทาลาเล่ละทาลาล่า เราคุยกันได้นะเพื่อน ทาลาเล่ละทาลาล่า ทาลาเล่ละทาลาล่า อ้า ทาลาเล่ละทาลาล่า ทาลาเล่ ทาลาเล่ ทาลาเล่ละทาลาล่า ว้าว ว้าว ทาลาเล่ละทาลาล่า ว้าว ทาลาเล่ละทาลาล่า ทาลาเล่ละทาลาล่า ไอ้ทาลาเล่ละทาลาลา มันโคตรช่วยเลย เออ ทาลาเล่ละทาลาลา นี่คืออะไรเนี่ย ลองกดดิ ทาลาเล่ละทาลาลา รู้แล้วนะมันคืออะไร ลงไปอัดคลิปต่อแม่งเลย ลบแม่งเลย อ้าว ลืมจบคลิป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอคลิปมาก่อนนะครับ บ๊ายบาย เบย
บ๊ายบาย ขี้มันตด
อ้าว